มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกับคันนี้ครับ ว่าแซมวิ่งเขาขับรถยังไงดู ไม่เคยขึ้นไปดูภายในรถเลยนะ โอ้ยมันขยะชัดๆด้วยนี่
เดี๋ยวทิ้งให้หมดเลย
โอ้ยทิ้งเลยได้เนี่ย
นั่นแหละพวกสายพ่วงสายอะไร
โอ้ยตาย ไป ตอนนี้เราออกเดินทางกัน
ไปครับ
เกียร์อะไรนี่
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง
โอ้เกียร์หนึ่งเหรอ โอ้ รถค่อนข้างจะ ดู ขับรถไม่ดูแลรถเลยอะ ดูอะอะไรแต่อะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันครับ นี่ออกมาปุ๊บ บ้านเราจะมีที่ล้างรถ เฮ้ยหยอดเหรียญ อันนี้แพงไหมแซม แซมวิ่งเขาจะมาล้างบ่อยมาก
50 บาทล้างรถกระบะได้คันหนึ่ง
50 บาท โอ้ยมันก็ดีกว่า ไอ้คาแคร์นี่เนาะ
เอาแต่ต้องล้างเอง
200อ๋อล้างเองจะเป็นได้เนาะ50 บาทสะอาดไหมล่ะ มีโฟมมีอะไรหมดบ่
มี
50 บาทครับ ล้างรถเนี่ยอยู่หน้าบ้านเราเลยครับ ออกมาประมาณ 200 เมตร เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันครับ นี่เราบ้านเราก็ติดไทยฟู้ดนะประมาณ 50 เมตรครับ สบายมาก ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรวะ DIY ครับ Mr. DIY โอ้ใครวะ
ยำ
เฮ้ยเมื่อวานออกได้สบายๆเนาะ
ฮะ
เมื่อวานไอ้ดินทรายอ่ะ
ออกได้ออกได้
ตรงนี้มันก็มีหมูครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศอันนี้เขาย่างหมูครับโอ้เราจะเติมน้ำมันอยู่บางจากครับ อันนี้เราทำงานอะไรวะ
ไปทุบบ้าน
ไปทุบบ้านครับ วันนี้ไปทุบบ้านหนึ่งหลัง เฮ้ยตรงนี้บ้านตรงนี้เขารื้อบอกวะอ๋อไม่ใช่
ไม่เราจะทำใหม่
อ๋อทำใหม่ครับสร้างใหม่ โอ้อลังการมาก ตรงนี้ถึงแล้วครับ ราคาเดี๋ยวเราอัปเดตราคาน้ำมัน ดีเซลอยู่ที่ 33 บาทจุด35 สตางค์ครับ
ฮะไม่มีบ่
ฮะ
น้ำมันหมด เออ ตาย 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 ตาย
โอ้ย มันจะขึ้นบ่น้ำมันอะ อะไรวะ จะขายไหมเนี่ย เฮ้ย น้ำมันเหลือเยอะไหม ขายไหม ขายไหมน้ำมันอะ ว้า หมดครับ โอ้ย แย่แล้ว
น้ำมันจะขึ้นแน่นอนเลย
น้ำมันน่าจะขึ้นเนี่ย
กัก
กักไว้อะ
กักบ่ โอ้
เออ
ครับ ครับ ครับ
เฮ้ย มันพอทำได้ไหมครึ่งวัน
เติมพีทีก็ได้ไหม
พีทีมันเข้าไปได้ไหม
ได้
อ๋อ ได้ เข้าไปเลย เดี๋ยวเราไปเติมพีทีกันครับ ละแวกนี้ปั๊มอยู่ เอ้ย ปตท. ก็มีเนี่ย ไม่ต้องเติม เพราะว่ามันไกล
ตั้งพีทีก็หมดอีกอะ
เหลือพีทีครับ จากนี้ไปประมาณน่าจะ 2 กิโลครับ ไปที่ทางผ่านที่ทำงานพอดีครับ ช่วงนี้รถอ้อยก็เริ่มจะออกล่าแล้วครับ โอ้ งามแต่ว่า ยันมา ใครวะ
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้จัก อ๋อ นี่พีทีครับ โอ้ย เบาๆ เบา
เข้าได้ปะวะ
เอ้ย เห็นรถพ่วงมันเข้าไปอยู่ดิ
ไม่ สายไฟอะ ได้อยู่วะ
ได้มั้ง ได้ปะ
น่าจะ
ตรงนี้แหละครับ อันนี้น่าจะมีนะ เพราะว่าเมื่อกี้บางจากหมดครับ โอ้ น่าจะรอนานได้ดิ